สวัสดีสวีดัสครับน้องๆหนูๆทุกๆคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาเรื่องฮ่าๆตลกๆที่มันเกี่ยวกับเพื่อนบ้านมาฝากทุกๆคนกันอีกแล้ว คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการทักผิดทักถูกนะเนื่องจากว่าย้อนกลับไปในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับมันมีการจัดงานที่ประเทศไทยที่ชื่อว่าไทยไฟท์คาดเชือกพิมายชิงถ้วยพระราชทานนะครับซึ่งก็จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็มีการจัดงานเปิดกันแบบใหญ่โต แล้วก็มีการต่อยมวยโชว์กันด้วยนะครับประเด็นก็คือระหว่างที่นักมวยกำลังทำการแข่งขันกันอยู่เนี่ย มันจะมีจอ LCD ที่เป็นพื้นหลังนะครับและประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้จอพื้นหลังเนี่ยมันกำลังฉายรูปปราสาทหินพิมายนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอุทยานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่แล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมานั่นแหละ เพียงแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยมาพูดคุยกันในคลิปนี้ก็คือมันดันมีเพจดังของกัมพูชานะครับที่มีชื่อเพจว่าปั๊มสปอตนะได้มีการแคปรูปเอาไว้แล้วก็ไปลงเพจนะครับแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นประมาณว่า พี่น้องลองสังเกตดูดีๆสิประมาณว่าพื้นหลังของรายการมวยนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ ซึ่งก็หมายถึงรูปปราสาทหินพิมายของพวกเรานั่นแหละคือประมาณว่าเพจนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นรูปของวัดอังกอร์ของพวกเขานะครับซึ่งถ้าเรามองผ่านๆเผินๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันอยู่นะแต่พวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าที่นครราชสีมาเนี่ยก็มีปราสาทหินพิมายอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเอาวัดอังกอร์ของพวกเขามาโปรโมทอะไรอย่างที่พวกเขาคิดนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนดันเข้าใจผิดเหมือนกันนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดประมาณว่าคนไทยเนี่ยดันเอา background ที่เป็นวัดอังกอร์ของพวกเขามาโปรโมทซะอย่างนั้นหรือบางคนก็บอกว่านั่นน่ะมันวัดอังกอร์ของเราหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าใช่นั่นคือวัดอังกอร์ของเราทำไมคนไทยถึงเอารูปวัดอังกอร์ไปโปรโมทมวยของพวกเขาคือหลักๆเนี่ยคนกัมพูชาก็จะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความฉงนสงสัยอะไรกันประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนกัมพูชาหน่อยดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง และจะมีชาวกัมพูชาสักคนไหมที่จะทราบว่าในรูปเนี่ยมันคือปราสาทหินพิมายของคนไทยคอมเมนต์แรกก็บอกว่าใช่ใช่ background ด้านหลังมันคือวัดอังกอร์นี่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยชอบทำอะไรแบบนั้นเสมอนั่นคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่อย่างสม่ำเสมอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันรูปวัดอังกอร์คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาลองดูซิว่ากระทรวงวัฒนธรรมของเราจะมีการดำเนินการอย่างไรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดกันอันนั้นคือวัดพิมายของพวกเขานี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินรูปที่เห็นคือปราสาทพิมายของคนไทยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัดอังกอร์ของเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่เห็นมันคือวัดที่อยู่บนดินแดนของเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับวัดอังกอร์ของเราที่เขมรมีวัดเยอะแยะที่มีความคล้ายคลึงกันกับวัดในประเทศไทยคนที่เป็นเจ้าของเพจควรที่จะมีการหาความรู้ให้มากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่เห็นในรูปนั่นคือวัดพิมาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าของเพจคุณเป็นคนกัมพูชาจริงๆหรือเปล่าทำไมคุณถึงจำวัดอังกอร์ของคุณไม่ได้ภาพนี้คือวัดที่อยู่ในประเทศไทยชื่อว่าปราสาทพิมายไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับวัดอังกอร์ของเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลบโพสต์นี้เถอะผมอายเขาคอมเมนต์ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์เก่าแรกๆนะครับเขาบอกว่าอาณาจักรไทยเป็นอาณาจักรที่ชอบลอกเลียนแบบ ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเข้ามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เห็นนั่นน่ะมันคือวัดของคนไทยชื่อว่าวัดพิมายไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับวัดอังกอร์ของเรา คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคอมเมนต์เก่าแรกๆนะครับอันนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบทำอะไรแบบนี้แหละพวกคนไทยเขาไม่อายกันหรอกซึ่งก็มีคนกัมพูชาเข้ามาตอบคอมเมนต์ตะกี้เหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรคุณค้นหาข้อมูลดูก่อนนะภาพที่เห็นมันคือปราสาทพิมายของคนไทยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนเขมร หลักๆก็คอมเมนต์กันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหลักๆเนี่ยคอมเมนต์มันก็จะออกมาเป็น2ทิศทางนะครับบางคนก็จะหาว่าคนไทยเนี่ยไปลอกเลียนแบบวัดอังกอร์ของพวกเขานะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับมันคือปราสาทหินพิมายของคนไทยซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกันเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่เอารูปของวัดอังกอร์เนี่ยไปโปรโมทนะมันคือปราสาทหินพิมายของคนไทยอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้เรามาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปราสาทหินพิมายกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีประวัติและก็ความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างโดยข้อมูลเนี่ยนะก็อ้างอิงมาจากกรมอุทยานแห่งชาติเลยนะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายตั้งอยู่ในตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางประมาณ60กิโลเมตรตามเส้นทางสายมิตรภาพ วงเล็บโคราชขอนแก่นนะครับ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบราวๆ 2,658 ไร่ครอบคลุมพื้นที่สำคัญของเมืองพิมายในอดีต โดยมีตำแหน่งสำคัญดังนี้ 1. ทิศเหนือและตะวันออกของอุทยานตรงจรดแม่น้ำมูล 2. ทิศตะวันตกของอุทยานจรดลำจักรราช 3. ด้านทิศใต้ครอบคลุมสุดเขตบาลายด้านทิศใต้ โดยสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์พิมายมีปราสาทหินพิมายที่เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 และมีการต่อเติมเพิ่มเติมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในราวต้นพุทธศตวรรษที่ 18 โดยในปราสาทหินมีลักษณะที่น่าสนใจเนื่องจากหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับเมืองนครเมืองหลวงของอาณาจักรเขมรและเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อในศาสนานิกายมหายานที่มีความสำคัญในประเทศไทยอายุประมาณสัก 1,000 ปีที่แล้ว โดยการบูรณะปราสาทหินพิมายได้ดำเนินการโดยกรมศิลปากรร่วมกับรัฐบาลฝรั่งเศส โดยใช้เทคนิค อนัสติโลซิสซึ่งเป็นการนำชิ้นส่วนต่างๆของปราสาทหินมารวมกันตามหลักวิชาการ แล้วก็นำกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมและได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 เมษายน พ.ศ.
2532 โดยมีการบูรณะโบราณสถานอื่นๆที่สำคัญในเมืองพิมายอย่างต่อเนื่อง ปราสาทหินพิมายมีลักษณะการก่อสร้างที่น่าสนใจ เนื่องจากมีการสร้างสิ่งก่อสร้างที่แตกต่างจากปราสาทหินอื่นๆในประเทศไทย เช่น สะพานนาคราชที่ยกสูงจากพื้นดินประมาณสัก 2.50 เมตร ราวสะพานเนี่ยทำเป็นลำตัวพญานาค และมีปรากฏการสร้างอโลคยาศาลา เป็นสถานพยาบาลอีกทั้งยังมีปรางหินแดง ปรางพรหมทัต ปรางหินแดงและอื่นๆ ที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของศิลปะของประเทศไทยนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านกันอีก1คลิปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของประชาชนชาวกัมพูชานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปนะ มีการทักผิดทักถูกกันนะครับ เข้าใจกันสับสนไปหมดว่าปราสาทหินพิมายของคนไทยเนี่ยเป็นวัดอังกอร์ของกัมพูชาซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็เท่าที่ดูจากเผินๆตามรูปที่เห็นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ แต่ถ้าหากไปดูในรายละเอียดแบบลึกๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายๆอย่างที่แตกต่างกันค่อนข้างมากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เพจของกัมพูชาที่ชื่อว่าปั๊มสปอตเนี่ยมีความรู้มากหรือน้อยแค่ไหนนะถึงได้กล้าเอารูปนี้มาลงนะครับ แถมดันเข้าใจผิดอีกว่าเป็นวัดอังกอร์ซะอย่างนั้นนะครับ ก็งงกับเพจนี้เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้ ผ่านกันมาอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับกับความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะทางน้องๆหนูๆทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าหัวงอกคนนี้ด้วยกันละกันนะครับ ใครกดแล้วก็กราบขอบพระแค่มาก และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกันนะครับ ขออนุญาตยก2มือขึ้นมาพนมมือไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่าสวีดัสและสวัสดีครับ